ฟลุค พชร ตัดพ้อสุดขีด แท็กข้อความถึงบอย ถกลเกียรติ นักร้องนักแสดง ฟลุค พชร หรือที่เรารู้จักกันในนาม ฟลุค เดอะสตาร์ ที่มีแฟนคลับติดตามจำนวนมาก และล่าสุดเพจ เฟซบุ๊ค The Star Idol โพสต์โปสเตอร์แฟนคลับ The Star ส่งเสียงหน่อย กรี๊ดสนั่นฟินกระจาย กับ Special Clip ที่รวบรวมความเป็นที่สุดของรายการ The Star ค้นคว้าคว้าดาวตั้งแต่ซีซั่น หนึ่งถึงสิบสอง ที่ได้สร้างศิลปินคุณภาพเป็นดาวประดับวงการไทย ห้ามพลาด ดูได้ทางออนไลน์เท่านั้น ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทาง YouTube Facebook วัน สามสิบเอ็ด และ Facebook The Star Idol เท่านั้น ซึ่งในโพสต์โปรโมทรายการนั้นไม่พบว่ามีฟลุค พชร ในโปสเตอร์ทำเอาหนุ่มฟลุคโพสต์ถาม แค่อยากมีรูปอยู่กับเพื่อนๆด้วยอ่ะครับ Persevering Face บอย ถกลเกียรติ และในขณะที่ทางด้านแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์ถามทางเพจ Facebook The Star Idol และถามทางช่องทางของฟลุคว่าเหตุใดทำไมจึงไม่มีฟลุคทั้งนี้ต้องรอการชี้แจงอย่างชัดเจนอีกครั้งนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ